หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
สวัสดีเธอสวัสดีครับこんにちは私はホープです。こんにちは私はホープです。よろしくお願いします。愛してる。เล่าเรื่องเครื่องดื่มชูกำลัง <laughs> ก็คือว่าหนูกับน้องพิมพ์อะยมตอนเช้ามากๆ แบบว่านั่งแบบ อย่างงี้กันอยู่สองคน แบบยมไม่มีแรงแบบรู้สึกว่าแบบ energy มันจะไม่มาแน่ๆ ก็เลยได้ทำการสั่งเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ มากิน แล้วก็รู้สึกว่า energy มันแบบ มาฮุบโดนใครตก ล่าสุดโดนพี่มิวนิกตกนะคะ เพราะว่าพี่มิวนิกแบบน่ารักมากเลยอะเวลาเขาพูดแบบให้กำลังใจว่า สู้ๆนะ อีกนิดเดียวก็จะได้แล้วก็จะเสร็จแล้ว ใจคนเราทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนรู้สึกยังไงกับ theater บ้าง หนูก็แบบว่าไปนั่งอ่านรีวิวที่ทุกคนรีวิวมานะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนชอบ แล้วก็ถ้าตรงไหนแบบว่าผิดพลาดยังไง พวกหนูก็จะพยายามนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ใหม่กับสิ่งนี้มากๆ พวกเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะคะ เธอได้อ่านรีวิว stage แล้วไหมมันยาวมากๆเลยนะ ได้อ่านอ่านจบแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่แบบว่ารีวิวแล้วก็มีอะไรที่ให้แบบอยากให้พวกเราแก้ก็คือบอกได้เลย บอกได้ตรงๆเลยหนูแบบไม่เสียใจเลย แล้วก็รู้สึกว่าคำที่แบบว่าช่วยแบบว่ารีวิวให้เราเงี้ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้น ตัวก้มก้มไม่รู้ต้องเธอฉันอยากเปลี่ยน catchphrase อะเอา catchphrase อะไรดีถึงชื่อหนูจะไม่ใช่ของหวาน แต่ถ้าพี่ๆมองนานๆ ระวังพี่ๆจะต้านทานไม่ไหวนะคะ อันนี้ขโมยแพนเค้กมา
ถึงชื่อหนูจะเป็นของหวาน แต่ถ้าพี่ๆมองนานๆ ระวังจะต้านทานไม่ไหวนะคะ
รัก เอิร์ธเอ้ย เอิร์ธแปลว่าโลก รักโลก รักฮูปรักโลก รักฮูปรักโลก รักฮูป
ทำไมทำไมเป็นงั้นนะ
กุมภาก็แล้ว มีนาก็แล้ว เมื่อไหร่จะมีฮูปล่ะคะ
เอ้ย เปลี่ยนแล้ว
Catchphrase เหรอ
ฮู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 
ฮุลาฮุลามีนลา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 ไปทะเล
เอาของใครอีกดีสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบฮูปช่วยคนจนอ่ะฮูปช่วยคนรวยมาช่วยมาช่วยมาช่วยฮูปด้วยฮูปติดอยู่ในใจทุกคนแล้วครับ
ไม่ช่วยครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาหนึ่งสองสาม อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบช่วยคนจนช่วยคนรวย มาช่วยพีคด้วยพีคติดอยู่ในใจทุกคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พีค บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
เยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงจริงต้องขอขอบคุณ beat จากน้องโมเน่ด้วยนะคะ
เก่งมาก
ใครไม่ฮูปใครไม่เกิดแต่ฮูปเกิด ใครไม่เกิดแต่ฮูปเกิด ใครไม่เกิดแต่ฮูปเกิด สวัสดีค่ะฮูปฮูปเกิดแล้วนะคะ
ก็ถ้าหนูยื่นมือให้ให้ทุกคนพูดคำว่าเกิดนะคะ
ได้เลย
ใครไม่เกิดแต่โย
เกิด
โย
เกิด
โย
เกิด
ใครไม่เกิดแต่โยเกิดนะคะ สวัสดีค่ะ โยเกิร์ต บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
เขาแบบขายน่ารัก
น้องก็ยังน่ารักอยู่ แต่เล่นใหญ่ขึ้น
ตอนแรกหนูจะสลับกับโมเน่ด้วยมี stage หนึ่งที่จะสลับกับโมเน่ เฮ้ย ทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะ มานี่มานี่ฮูปแน่ฮูปแน่ มานี่มานี่ฮูปแน่ฮูปแน่ ดีไหม
อันนี้คือ ship เหรอ
ไม่ <laughs> ก็มันฮูปอะไรอ่ะฮูปป้าฮูปป้า
ได้นะคะ ขอท่านหนูบอกว่ายื่นไมค์ไปให้นะคะทุกคนพูดว่าโมเน่โมเน่นะคะ
มา
นี่มานี่โมเน่โมเน่มานี่มานี่โมเน่โมเน่มานี่มานี่โมเน่โมเน่สวัสดีค่ะโมเน่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ลองอย่างนี้ทีเอิมฮูปไม่มีไม่ได้แปลว่าที่รัก แต่ใครบ่มีไผฮัก ให้มาฮัก
ขั้นบ่มี
ขั้นขั้นบ่มีไผฮัก ให้มาฮักฮูปนี่ฮูปนี่ฮูปนี่
มาค่ะ ยาหยีหมายถึงที่รัก คันบอมี่ไผ่ฮักใครมาฮักยาหยีโอ้โห สวยงามมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยาหยี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
อยากได้ของใครคะ ทุกคนคะ หนูชื่ออะไรคะฮูล่าฮูปเฮ้ย ชูปูพูเฮ้ยฮูฮูฮูเฮ้ย เออ ถูกแล้ว
ถ้าหนูยื่นมือไปยื่นมือไปให้ทุกคนพูดว่า เอ้ยนะคะ
ได้ค่ะ
ทุกคนคะ หนูชื่ออะไรคะ ปาปายา
เอ้ย
ปีรัญญา
เอ้ย
ปาเอยา
เอ้ย
เออ ถูกแล้ว
ป๊อปคอร์นที่ว่าหวานก็ยังไม่ทาน่าทานเท่า ฮูป <laughs> ฮูป
โอเค เราจะไม่ลีลาหนึ่งสองสามป๊อปคอร์นที่ว่าหวาน ก็ยังไม่น่าทานเท่าป๊อปป้าป้าป้าสวัสดีค่ะป๊อปเปอร์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ฮูลาลาฮูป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 
แพมพาลาแพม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 
โอเค
สวัสดีค่ะ แพมแพม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
เสียงอะไรนะเสียงอะไร เสียงฮูปเสียงฮูป
แตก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 เสียงอะไรนะ เสียงอะไร เสียง
พิมพ์
เสียง
พิมพ์
สวัสดีค่ะ พิมพ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
เย้
อยากได้ของพี่มิวนิกให้ทุกคนพูดว่ารักฮูปนะคะ หลีกฮูปรัก รักฮูปนี่ ได้ไหม
ต้องรู้พัก
ปลาอย่างหน้าฮักปลาตาลีปลาตาลี รถไฟมาแล้วฮูบฮูบใครไม่ดิฟแต่ฮูปดิฟ อืมสุขใดก็ไม่เท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอฮูป <laughs> เดี๋ยวนะ เราว่าเธอแปลก เราก็ว่าเราแปลก รักฮูปให้หยอดอะไรนะหยอดอะไร หยอดใจ หยอดใจ ฮูปของแท้ต้อง จิ้มแก้ม เฮ้ย ฮูปแปลว่ารัก ถ้าอยากให้ฮูปบอกรักต้องเรียกว่าฮูปเฮ้ย หนูชอบอันนี้อะแคปปรับเลนส์ฟิกเปลี่ยนโฟกัส มองชัดๆ ว่าฮูปน่ารักไหม แคปฮูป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 
ทำได้ยังไงอ่ะ
จูเน่ไม้ยาวดี ของพี่จูเน่ไงนะ ทุกคนของพี่จูเน่ขึ้นมาเลยนะคะ ตู้เพลงฮูปปิ้วฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลเลฮุลเล เฮฮะ ฮุลาฮุลา ระฆังดังเพราะคนตีนางงามชลบุรีคือ น้องฮู <laughs> นางงามชลบุรีคือพี่แก้วนะคะเดินเก็บค่าลิขสิทธิ์แน่ <laughs> ฮูแปลว่าน่ารักทำท่ายึกยักแปลว่ารักฮูปรักฮูปรักฮูป Come on come on come on come on baby มาเป็นคุกกี้ของฮูปกัน บะหมี่บะหมี่หมูแดงแซลมอนมันขึ้นว่าอะไรนะ
ทำทิปกอด
ทำทิปทำทิปกอดรอบช่องก็เป็นของโปรดฮูปแน่ฮูปแน่ ใครไม่หวานแต่ฮูป หวานนะครับ อยู่ข้างฮูปอยู่ข้างฮูปอยู่ข้างฮูปของพี่วีของพี่วีของพี่วีเล่นแบดเล่นบอลเล่นบาสดิบรถไปตลาดก็คือฮูปแน่ฮูปแน่เฮ้ยเท่อะทุกคนเฮ้ยหนูชอบอันนี้มากเลยอะเล่นแบดเล่นบอลเล่นบาสดิบรถไปตลาดก็คือฮูปแน่ฮูปแน่
ไม่ต้องเป็นฮูปแน่
ไม่รู้อ่ะก็ฮูปแรงฮูปเป้า
น้องฮูปก็ได้
ก็พี่จูเน่ไงก็เป็นฮูปเน่แทนฮูปเน่ก็คือไม่ใช่ฮูปกับโมเน่นะคะ คือฮูปกับพี่จูเน่ค่ะแหละทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด
Yes sir.
แสงแดดมันแยงตาแต่ความรักที่ทุกคนให้มามันแทงใจเฮ้อเฮ้ยของพี่บินมินน่ารักอะเฮ้อทุกคนคะรูปอยู่ไหน รูปน้องฮัก รักน้องฮูปได้ปะรูปน้องฮัก รักน้องฮูปพี่สาวคนกลางชอบแกงโมเน่เชโยหุย ฮูกัจจู เพกาเพกา เอ้ยฮูกาฮูกา ฮูกัจจู เวลาถ่ายรูปอย่าลืมโฟกัสที่ฮูปนะคะ
เออได้
ฮูกาฮูกา ฮูกัจจูฮูปลูกใคร ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ก่อนที่ทุกคนจะกอดฮูปอยากให้ทุกคนบอกรักฮูปก่อน เอาของรุ่นสามทั้งรุ่นได้เลย พี่เอิญบังฮู บังฮู บังฮู ติดใจ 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 ฮูปแปลว่าห่วงรัก ห่วงรัก ฮูปรัก ห่วงรัก ฮูป We wish you a Merry Christmas Hoop We wish you a Merry Christmas Hoop We wish you a Merry Christmas and a Happy Christmas Hoop ฮาลาฮูปฮูปตุ่มตุ่มตุ่มฮาลาฮูปฮูปตุ่มตุ่มตุ่มฮาลาฮูปฮูปตุ่มตุ่มตุ่มเวลาถ่ายรูปอย่าลืมโฟกัสที่ฮูปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะฮูป บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ ข้าวหอมก็ไม่ใช่ ข้าวบูดก็ไม่ใช่ แล้วข้าวอะไรนะข้าวอะไร ข้าวฮูปข้าวฮูปมกราก็แล้ว กุมภาก็แล้ว มีนาก็แล้ว แล้วทุกคนมีฮูปหรือยังคะ มีแล้วฮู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 เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ มานี่มานี่ฮูปแน่ฮูปแน่ ทุกคนคะหนูชื่ออะไรคะฮูลาฮูปเฮ้ยบูบูเฮ้ยฮูปฮูปฮูปเฮ้ยเออถูกแล้วฮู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  บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้และที่ว่ามันจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการ ไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่ว่าสั้นหรือมันไปจะเบลอไปจางเยอะมาระวัง